มือฉัน เราจะไปด้วยกัน ฉันจะพาเธอผ่านคืนและวันที่โหดร้าย อยากให้รู้ว่าเธอคือคนสำ
Wellness หรือสุขสภาพ คือแนวโน้มสำคัญในยุคปัจจุบัน ที่ผู้คนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขสภาพ ไม่เพียงแต่สุขสภาพส่วนตัว แต่ต้องมองถึงสุขสภาพขององค์กร เพราะตราบใดที่องค์กรยังต้องใช้คนในการขับเคลื่อนองค์กรเพื่อความสำเร็จ ทรัพยากรบุคคลจึงเป็นหัวใจสำคัญต่อการฟื้นตัวหลังวิกฤต และเติบโตอย่างเข้มแข็ง ดังนั้นการให้ความสำคัญกับเรื่อง Corporate Wellness จึงไม่ใช่เพียงแค่สุขภาพส่วนบุคคลของบุคลากร แต่มันคือหัวใจสำคัญขององค์กร สถาบันการสร้างชาติเล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำรางวัล การพัฒนาสุขสภาพขององค์กร เพื่อการสร้างชาติ Wellness CNB Award ขึ้น เพื่อองค์กรที่ได้รับรางวัลจะเป็นที่ยอมรับจากองค์กรต่างๆ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ และมีสิทธิ์ใช้ตราสัญลักษณ์รางวัล Wellness CNB Award Wellness CNB Award จึงเป็นรางวัลแรกของประเทศไทย ที่มุ่งสนับสนุนและพัฒนาองค์กร ในการสร้างให้บุคลากรขององค์กร มีสุขสภาพ Wellness อย่างเป็นองค์รวม
เราต่างคนต่างมีความฝัน ความฝันนั้นทำให้เราก้าวไป แม้เส้นทางของเราที่เดินไม่สดใส อุปสรรคมีมากมาย ลมพายุเข้ามาถาโถม ต้องล้มจนเธอก้าวเดินไม่ได้ ฟ้าที่ดูมืดมนไร้แสงสว่างใส มองไม่เห็นเส้นทางใด แต่อยากให้เธอรู้เธอไม่เดียวดายว่ายังมีฉันยืนอยู่ตรงนี้ จับมือฉัน เราจะไปด้วยกัน ฉันจะพาเธอผ่านคืนและวันที่โหดร้าย อยากให้รู้ว่าเธอคือคนสำคัญ ฝันจะอยู่ไกลเท่าไร จ จะพาไปให้ถึง เท่าไร จะพาไปให้ถึง ดังที่เธอฝัน เพียงแค่เธอเชื่อในความฝัน จุดหมายของเราก็คงไม่ไกล ทำหน้าที่ของเราให้ดีสุดใจ
บริษัทไทยรุ่งพาร์ทเนอร์กรุ๊ปจำกัดครับ
บริษัทไทยรุ่งพาร์ทเนอร์กรุ๊ปจำกัด เป็นกลุ่มบริษัทชั้นนำในธุรกิจยานยนต์มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ครอบคลุมทั้งการผลิตการจัดจำหน่าย บริการรถยนต์ให้เช่า บริการจองรถยนต์ใช้งานระยะสั้น รวมถึงธุรกิจรถมือสอง บริการทำความสะอาดและบำรุงรักษา เป็นองค์กร
ที่โหดร้ายอยากให้รู้ ว่าเธอคือคนสำคัญ ฝันจะอยู่ไกลเท่าไร จะพาไปให้ถึง เท่าไร จะพาไปให้ถึง ดังที่เธอฝัน จับมือฉัน เราจะไปด้วยกัน